ครับสวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่าน วันนี้ก็มี สินค้าจาก US นะครับ สอง เป็นของลูกค้าสั่งนะครับ pre-order มาสองท่านนะครับ ก็เพิ่งจะมาถึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นหมูป่าตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้ต้องสั่งนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการด่วนนะครับ สั่งมา2ขวด ต้องการด่วน เปิดรับสั่งอย่างเดียวนะครับตอนนี้2ขวด อันนี้ไม่ค่อยได้สั่งมาขายเลยนะครับมัน กำไรมันน้อยนะครับมันก็ไม่คุ้ม ก็เลยรวบรวมให้รับสั่ง รวบรวมกันมาแล้วก็สั่งนะครับแต่ต้องโอนเงินก่อนนะครับเรา ไม่สำรองจ่ายนะครับรวบรวมกันมาครบ12ขวดก็จะเปิดออเดอร์ให้นะครับได้ หารเฉลี่ยค่าส่งกันนะครับ อันนี้โดนค่าส่งแพงมากครับ2ขวดเนี่ย ไม่แนะนำนะครับมันถึงต้องการใช้ด่วนก็รอรวบรวมแล้วก็สั่งพร้อมกับท่านอื่นดีกว่าได้แชร์ค่าส่งกันนะครับ อันนี้เขาต้องการใช้ด่วนนะครับก็สั่งนะครับ ด่วนก็ประมาณ เกือบ20วันนะกว่าจะมาถึง25วัน อ่ะมาดูชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นงาน พวกเครื่องมือช่างนะครับ ลูกค้า สั่ง ต้องการ เอามาทำงาน DIY นะครับ โอ้ เป็นตัว เป็นเครื่องมือช่างนะครับอันนี้ เดี๋ยวดูข้างในกัน ขออนุญาตลูกค้าละ ติดตรงไหน ล็อกแน่น เป็นเครื่องมืออย่างนี้นี่ มีตัวตวงอะไรด้วยเนี่ย มีน้ำมันหล่อลื่น จาระบีเหลว นี่เป็นจาระบีเหลว ถ้าอยากได้ก็ ทักทายกันมานะครับอยากได้รุ่นไหนขนาดไหน รับสั่งให้นะครับ เก็บคืน เดี๋ยวนี้ จัดส่งให้ลูกค้า นี้มาซองเดียวกันเลยนี่ โอ้ย เป็นครีมอะไรเนี่ยดูครีม น่าจะเป็นครีมนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นครีมหนีบ เป็นครีมหนีบอะไรไม่รู้เนี่ย ใครชอบงานช่างก็เครื่องมือช่างก็สั่งได้นะครับเนี่ยเครื่องมือช่าง ก็รอมา 25 วันนะครับแล้วแต่นะครับบางทีมันก็เจอปัญหานะครับก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะไม่ 25 วันเป๊ะ เจอปัญหาเรื่องสายการบินอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างนะครับอย่าคิดว่า 25 วันมันจะมาเป๊ะนะครับอาจจะมาเร็วกว่า 25 วันก็ได้ นี่ก็เตรียมส่งลูกค้า 2 อย่าง ท่านใดอยากได้อะไรก็ทักทายกันมานะครับ รับสั่งทุกอย่างนะครับ อันไหนที่ไม่ส่งออกนอกอเมริกาก็สั่งได้นะครับแต่มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับ ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ โอเคเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ